สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงไกด์ LOL แชมเปี้ยนที่อยู่ในไกด์ของเราในวันนี้ก็คือ Lee Sin The Blind Monk ในวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดสกิล ไอเทม rune และ gameplay ของ Lee Sin จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมพร้อมกันเลย
สกิล passive ของลีซิน เมื่อลีซินใช้สกิลจะได้รับโบนัสความเร็วในการโจมตีสองครั้ง และจะฟื้นฟูพลังงาน ยี่สิบ และ สิบ หน่วยตามลำดับ passive นี้ไม่สามารถซ้อนทับได้ จะนับใหม่ทุกครั้งเมื่อลีซินกดใช้สกิล สกิล Q ของลีซินคือ Sonic Wave ปล่อยคลื่นเสียงออกไปสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแรกที่โดน และจะมอบ True Sight ไว้บนตัวเป้าหมาย หากลีซินกดใช้สกิลอีกครั้งจะเป็นการพุ่งเข้าหาเป้าหมาย สร้างความเสียหายอีกครั้ง หากเป้าหมายมีพลังชีวิตน้อย การพุ่งครั้งที่สองนี้จะสร้างความเสียหายมากกว่าครั้งแรก ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของเป้าหมาย สกิล W ของลีซินคือ Safeguard ลีซินสามารถกดสกิลนี้ให้กับตัวเองได้ โดยจะเพิ่มเกราะให้กับตัวเอง หากลีซินกดใช้อีกครั้ง ลีซินจะได้รับค่าดูดเลือดและค่าเวทแวมไพร์ Safeguard ยังสามารถพุ่งเข้าหาเพื่อนร่วมทีมของคุณได้ โดยจะเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมของคุณและลด cooldown ของสกิลนี้ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Safeguard นี้ยังสามารถพุ่งใส่วอร์ดได้เช่นกัน แต่จะไม่ได้รับ cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฉะนั้นเลือกให้ดีล่ะ จะพุ่งใส่เพื่อนร่วมทีมของคุณ หรือจะพุ่งหนีเอาตัวรอด สกิล E ของลีซินคือ Tempest เมื่อกดใช้ครั้งแรก ลีซินจะสร้างความเสียหายเวทให้กับเป้าหมาย ทุกตัวที่โดนสกิลนี้ และลีซินจะสามารถกดใช้สกิลนี้ได้อีกครั้ง เพื่อ slow เป้าหมายเป็นระยะเวลา สี่ วินาที ซึ่งความเสียหายในการ slow นี้จะค่อยๆลดลง และกลับไปเป็นปกติเมื่อเวลาผ่านไป สกิล ultimate ของลีซินคือ Dragon Rage เมื่อคุณกดใช้ ลีซินจะทำการเตะเป้าหมาย ทำให้เป้าหมายติดสถานะ Knock Up และกระเด็นไปข้างหลัง สกิล ultimate ของลีซิน หากเป้าหมายแรกที่คุณเตะกระเด็นไปโดนแชมเปี้ยนตัวอื่น แชมเปี้ยนเหล่านั้นจะติดสถานะ Knock Up และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม บวกกับพลังชีวิตของเป้าหมายแรกที่เราทำการเตะไป โอเคครับ มาในส่วนของไอเทมลีซินนะ คือตอนที่เราออกไอเทมป่าเนี่ย มันจะมีให้เลือกสองชิ้นใช่ไหมก็คือ smite แดงกับ smite ฟ้า ซึ่ง smite แดงเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับลีซินมากกว่า smite ฟ้า เพราะการที่เราใช้ smite แดงเนี่ย เวลาเรากด smite ใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะทำให้เราสร้างความเสียหายจริงอะ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะ แล้วก็ ตัวที่โดนเรา smite แดงใส่เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้เราน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยแบบค่อนข้างเก่งนะเวลาแบบ เจอแชมเปี้ยนที่เราจะต้องสู้ด้วยอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบสร้างความเสียหายให้เราน้อยลง เรามี safeguard ไงคือแบบความเสียหายที่ลดลงก็คือ จะทำให้เราแบบมีระยะเวลาในการวน skill มาสู้ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ก็รู้กันนะชิ้นแรกก็ smite แดงก่อน ต่อไปก็คือที่แนะนำเลยนะ ก็จะมี Goredrinker ซึ่งเป็นไอเทม meta ปัจจุบัน มันจะไอ้ Goredrinker เนี่ย เวลาเราออกชิ้นแรกก็คือ Iron Spike Whip เนี่ย ชิ้นเนี้ยมันจะทำให้ลีซินเนี่ยฟาร์มค่อนข้างเร็วในช่วงต้นเกม เพราะว่ามันมี skill ที่ไอเทมเนี่ย มันสามารถกดใช้มันจะเป็น เอ โอ อี ไง มันจะทำให้ลีซินเนี่ยเคลียร์ wave หลุมอ่ะค่อนข้างเร็ว อันนี้ก็ เป็นพื้นฐานของลีซินนะ ถ้าเกิดแบบใครจะเล่น build นี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับลีซินนั่นแหละ ไอเทม Goredrinker ต่อไปเป็นไอเทมชิ้นที่สอง ชิ้นชิ้นแรกเหมือนกันนะ แต่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่คนแบบชอบเล่นกันก็คือ Eclipse เพราะมันได้โจมตีจุดตายแล้วก็ได้ฮิวเลือดเหมือนกันคล้ายๆกับ Goredrinker เลย แต่ว่าอันนี้แบบจะแรงกว่า แต่ก็แลกมากับการที่แบบเราก็บางกว่าเช่นกันอ่ะ ก็คือ มันบางกว่ายังไง บางกว่าในที่นี้คือเวลาเราเล่น Eclipse เนี่ย เวลาเราทำความเสียหายใส่แชมเปี้ยนเนี่ย มันจะได้โล่มา แค่แล้วก็ cooldown อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะนาน ประมาณแบบถ้าผมจะแปดวิอ่ะเนี่ยเป็นเวลาแปดวินาที ซึ่งแบบมันนานนะ เอาจริงๆอ่ะ ในส่วนของไอเทมเนี่ย ถ้าเกิดถามผมผมแนะนำเป็น Goredrinker มากกว่า เพราะว่า Eclipse เนี่ยมันจะฟาร์มเร็วสู้ Goredrinker ไม่ได้ในหลุม เอ โอ อี แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ หลุมหลุมเดียวอ่ะ แบบอย่างเช่นหลุมกบ หลุม blue หลุม red อย่างเงี้ยก็คือ Eclipse จะทำให้ฟาร์มได้เร็วกว่า อ่า นี่ก็เป็นพื้นฐานของไอเทมนะ ใครชอบสายไหนก็เลือกเอาเลย ระหว่าง Goredrinker กับ Eclipse ต่อไปไอเทมชิ้นที่สองนะ ที่ผมแนะนำก็จะเป็น รองเท้า รองเท้าที่น่าแนะนำที่สุดสำหรับผมตั้งแต่เล่นมาผมว่าแล้วแต่สถานการณ์นะ แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนตัวผมชอบ Ionian Boot ก็คือ ไม่ทำให้เราเนี่ย skill มาไว แล้วก็ Spell Summoner เนี่ย อย่างไอ้พวก Smite พวกแฟนอะไรพวกเนี้ยมันจะมาไวขึ้น ก็คือค่อนข้างดี แต่ในบางเกมอย่างเช่นอีกทีมหนึ่งไม่มีโตเวทเลย แล้วก็อาจจะเลือกเป็น Plate Steel Cap ไอเทมชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันในบางกรณีนะ แล้วก็จะมี Mercury Tread ที่แบบลด ซี ซี เพิ่มต้านเวท ถ้า แชมเปี้ยนป่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเวท แล้วก็ mid lane เขาก็เป็นเวทเช่นกัน ผมก็แนะนำ Mercury Tread น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าเวลาเราฟาร์มป่าเนี่ย ถ้าเกิดสังเกต line up ป่าเนี่ยเห็นไหม ทุกตำแหน่งที่เราฟาร์มหรือว่าเราเดินผ่านเนี่ย mid lane อ่ะจะเป็นแชมเปี้ยนที่แบบ เดินมากับเราก่อน ถ้าเกิด mid lane อีกฝ่ายเป็นเวทเนี่ยผมแนะนำรองเท้าเวทเลย แล้วป่าเขาต่อให้ป่าเขาไม่ใช่ตัวเวท แต่ถ้าเกิดมีซีซีหน่อยผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ Mercury Tread เพราะมันได้ค่าต้านซีซีฝั่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คือซีซีหลุดไวมาก ถ้าเอา rune Tenacity ที่เป็นต้าซีซีมาอีกก็ลีซินจะแบบหลุดซีซีเร็วมากเลย ช่วงต้นเกมอ่ะ ก็อย่างนี้นะไอรองเท้านี่มันแล้วแต่คนด้วยบางคนก็จะเป็น Mobility Boot ก็ได้เอาไว้เดิน gank แบบเดินเกมเร็วๆ หรืออยากจะเป็นรองเท้า Boot of Swiftness ก็ได้ อันนี้ก็คือจะราคาถูกลงมาหน่อย ช่วยให้แบบต้าน slow ได้เยอะอะไรประมาณนี้แบบเวลาแชมเปี้ยน slow slow เยอะแล้วเอาชิ้นนี้ไปจะได้แบบโดน slow น้อยๆหน่อย โอเค ชิ้นที่สองผมแนะนำเป็นรองเท้านะ หรือใครไฮบริดก็คือยังไม่ต้องขึ้นรองเท้าก็ได้แบบเราเอา rune มาแบบ rune รองเท้าฟรีอ่ะ ก็คือให้มาขึ้นนี่เลย Death Dance มันเป็นไอเทม meta Death Dance อ่ะ คือช่วงนี้ไอเทม Death Dance มันโกงมากอ่ะ มันได้ทั้งพลังโจมตีได้ทั้งเกราะได้ทั้งเร่ง skill แล้วก็แบบไอ้พวก damage ที่มันเป็น damage burst burst แบบ skill หนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ย เวลามันเจอ Death Dance อ่ะเราจะบล็อกความเสียหายไว้ได้เยอะมากเลย มันทำให้เราแบบโดน burst ไม่ตาย แล้วเสียเลือดเป็นแบบเลือดไหลแทนแบบค่อยๆเสียเลือดทีละนิดอ่ะ อันนี้ก็คือจะทำให้แบบลีซินเก่งมาก แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่เรามี Death Dance เนี่ย ถ้าเกิดเราฆ่าได้ก็คือเราจะได้ฟื้นเลือดด้วย เห็นไหมมันจะฟื้นเลือดด้วย ก็คือแบบ มันจะดีมากอ่ะ ก็คือ damage ที่เราได้รับก่อนหน้านี้อ่ะ มันจะหายไปเลย แล้วก็กลายเป็นฟื้นเลือดด้วย ก็คือแบบดีมาก ส่วนชิ้นที่สามอันนี้แล้วแต่ใครชอบเลย ถ้าเกิดอยากจะออกเป็น damage แล้วทีมเราแบบมีตัวกายภาพเยอะอย่าง เอ ดี ซี เป็นตัวกายภาพ mid lane เป็นตัวกายภาพ top lane เป็นตัวกายภาพอะไรอย่างเงี้ย Black Cleaver จะค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าเวลาเราใช้ Black Cleaver โจมตีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะมี stack เก็บ ถ้าเกิดเราเก็บ stack ครบแล้วเนี่ย ก็คือแชมเปี้ยนตัวนั้นจะถูกลดเกราะไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอพอเราลดเกราะให้เพื่อนน่ะ เพื่อนที่เป็นตัว damage หลัก เราก็จะทำความเสียหายกับแชมเปี้ยนตัวนั้นได้แรงขึ้น ก็ทำให้แบบมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างสูงสำหรับลีซินนะ แต่ถ้าเกิดบางคนแบบไม่อะฉันว่า damage ฉันพอแล้ว ฉันอยากแทงหน่อยอะ ก็ผมจะแนะนำเป็นสองชิ้นก็คือจะมีเกราะเกิด Guardian Angel นะ หรือไม่ก็ Sterak's Gage Sterak's Gage เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์นะมันอยู่ที่ความชอบของคนเลยนะ อันนี้ส่วนตัวผมอะถ้าเป็นผมผมจะแนะนำเป็น จี เอ มากกว่า เพราะบางคนอ่ะเขาจะไม่ออก Sterak's Gage เขาจะไปออกมาแทนก็คือในกรณีที่อีกฝ่ายมีตัวเวทเยอะ หรือตัวเวทเขาที่เป็นตัว burst burst เนี่ยมันเกิดจัดจัดมาก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ มากกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น จี เอ เนี่ยก็คือเรารับ damage มาได้เลยไง เรามี Death Dance อยู่แล้วมี จี เอ ด้วยอะถ้าเกิดเราตายไปโอเคเดี๋ยวเราก็ฟื้นมาพร้อมกับพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็คุ้มเหมือนกัน แล้วก็ไอเทมของ Guardian Angel เนี่ยมันจะมี Stopwatch ซึ่งไอเทมชิ้นเนี้ยมันเก่งมากๆ คือมันทำให้เรารอดตายได้หนึ่งครั้งหรือยื้อไฟให้เพื่อนมาเติมไฟได้ทันอ่ะ มันจะค่อนข้าง โอ พี กว่า ที่เราจะต้องไปเสี่ยงเงินเยอะๆเพื่อออก Sterak's Gage ที่ใช้ไอเทมย่อยสามอันเนี้ย มันจะค่อนข้างเสียเวลา แล้วก็มาเนี่ยมันก็ดีในเชิงการเจอตัวเวทมากกว่า แล้วก็ในช่วงที่แบบถ้าเราโดนความเสียหายที่พลังชีวิตไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็จะไม่เด้งนะ มันก็จะโดนแบบ ถ้าเกิดเราโดน burst เข้าไปเนี่ย คือบางทีมันตายเลยแบบ อันนี้ก็เอาไม่อยู่อย่างเวก้าอย่างเงี้ย ยิ่งเลือดเราน้อยมันยิ่งแรงอ่ะ ไอ้เกาะนี่ก็อาจจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ในช่วงไอเทมชิ้นเล็ก แต่มันก็ช่วยได้ในช่วงต้นเกมอ่ะ ถ้าจะออกผมแนะนำแนะนำออกชิ้นเนี้ย เป็นชิ้นที่สองต่อจากกอริงเจอร์เลยจะดีกว่า ยังไม่ต้องขึ้น Death's Dance ในกรณีที่ตัวเวทเขาเกิดนะ แบบนั้นมันจะดูดีกว่า ถัดมานะเป็นไอเทมชิ้นที่ห้า อันนี้คือมันอยู่ที่เราเลือกแล้ว แล้วแต่รูปเกมเลย ถ้าเกิดอยู่ช่วงประมาณไอเทมชิ้นที่ห้าเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นในช่วงของท้ายเกมแหละ ซึ่งช่วงท้ายเกมเนี่ย ลีซินถ้าไม่ได้ snowball มาแบบเยอะๆ แบบคุณ kill ยี่สิบตัว สิบห้าตัวอย่างเงี้ย สเกลมันจะเริ่ม drop แล้ว มันจะไม่ค่อยเก่งแล้ว ทีนี้คุณต้องเลือกแล้วว่าคุณยังจะฝืนเล่น damage อยู่ไหม หรือจะมาเล่นเป็นตัวแท้งแบบให้เพื่อนเลย แต่ผมแนะนำเล่นเป็นแท้งดีกว่านะ ถ้าเกิดเล่นเป็นแท้งก็จะมีไอเทมแนะนำหลักๆเลยที่ผมจะแนะนำก็คือนี่เลย อันนี้คือแบบดีมากนะในกรณีที่แบบแชมเปี้ยนอีกฝ่ายนึงเป็นตัวที่แบบแรงอะ่ะ แบบเป็นตัวกายภาพที่ตีแรงเป็นตัวคีย์อย่าง เอ ดี ซี เขาเกิดมากๆแล้วอะ่ะ พอในช่วง late game เอ ดี ซี ทุกคนก็มีของแล้วแหละ ถ้าเป็นตัวที่แบบยิงคีย์ผมก็แนะนำเป็นโอเมน หรือถ้าเกิดเราจะไม่ออกโอเมน มันก็จะมีตัวเลือกอีกชิ้นหนึ่งก็คือ Anathema Chain ก็คือไอเทมชิ้นเนี้ยในกรณีที่แบบแชมเปี้ยนอีกฝ่ายแบบเกิดแค่คนเดียวแบบแชมเปี้ยนอีกทีมนึงมีคนแบกแค่คนเดียวอะ่ะ ผมแนะนำชิ้นนี้เลยนะ Anathema Chain เนี่ยคือแบบแล้วคุณก็ฟาดกดแบบได้ไอเทมมาปุ๊บคุณกดใส่เขาเลย คุณก็จะได้รับความเสียหายจากเขาน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสุดๆ คือแบบคุ้มจัดๆเลยอะถ้าเกิดในกรณีที่ฝ่ายเกิดคนเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเกิดหลายคนก็ไอเทมชิ้นนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ อาจจะไปออกแชมเปี้ยนชิ้นอื่นน่าจะดูดีกว่า เป็นแท้งเต็มตัวผมแนะนำเป็นแท้งเต็มตัวนะสำหรับ late game เพราะว่าสเกลมัน drop แล้ว มันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วลีซินนะ นอกจากเป็นตัวแบบกด safeguard ให้เพื่อนทำจังหวะให้เพื่อนซะมากกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้าย อันนี้แล้วแต่คนจะออกเลยนะ ส่วนมากชิ้นสุดท้ายก็ไม่น่าจะมีใครได้ออกหรอกลีซินเขาจะพก Control Ward กัน ซึ่งถ้าเกิดเป็นถึงไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยไอตรง Control Ward เนี่ยมันมีไอเทม sup ชิ้นใหม่เข้ามา ก็คือกล่อง กล่องอันเนี้ยผมอ่านชื่อมันไม่ได้นะ ก็คือเป็นกล่องเก็บ Control Ward อันเนี้ย มันจะทำให้เราแบบได้เลือดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เร่ง skill สิบ หน่วย แล้วก็จะเก็บวอร์ดได้สามอัน ก็ทำให้เราพิ้วขึ้นนั่นแหละ หรือถ้าเกิดเราไม่ใช่สายเกาะวอร์ด เราเป็นสายแบบใช้ skill เข้าออก fight อย่างเดียว เราใช้วอร์ดที่เรามีติดตัวสองชิ้นอันนั้นคุ้มแล้วอย่างเงี้ย คือบางคนเขาก็ไม่ออก เขาก็จะไปออกไอเทมที่แบบ มันมีประโยชน์ มี damage หรือมีความถึกอะไรเงี้ย มันก็จะดูคุ้มกว่า ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดแนะนำก็ set item ของผมนะ ผมจะแนะนำเลยก็คือ Goredrinker ชิ้นแรก อันนี้คือแบบส่วนตัวผมเลยนะ ไม่ว่าผมเจอตัวเวทหรือตัวอะไรเขาเกิดหรือเปล่า ผมก็จะยังเล่น Ionia Boots อ่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัว ชิ้นที่สอง รองเท้านะ ชิ้นที่สามผมเป็น Death's Dance เลย ในกรณีที่เพื่อนผมมีตัวกายภาพเยอะ ยังไม่มีคนออก Black Cape Black Cape นี่ถ้ามีเพื่อนเราออกแล้วเราไม่ต้องออกนะ จะได้แบบไม่เปลืองไอเทมเราไปออกชิ้นอื่นดีกว่า ผมก็จะออกเป็น Black Cape ถ้าไม่ออกเป็น Black Cape เราออกเป็นเกราะเกิดเลยก็ได้นะ คือถ้าเกิดเป็นลีซิน ถ้าเกิดเป็นเกมมาตรฐานเนี่ย ผมว่าประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ย ไอเทมแค่ สามชิ้นเนี่ย เรา end game ได้แล้วนะ เนี่ย Ionia Boots Goredrinker Death's Dance แล้วก็ Guardian Angel คือแค่นี้ผมว่าเราจบเกมได้แล้วอะ แล้วก็จะอาจจะพก Control Ward อย่างนี้ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ถ้าเกิดมันเข้าช่วงแบบ late game จริงก็ผมก็แนะนำเลย นี่ Sterak's Gage ปึ๊บ โอ้ย late game สุดๆแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะออกอะไรแล้วก็ช่องวอร์ด ถ้าเกิดคุณจะไม่ออกก็ได้นะ อันนี้คือ บิวพื้นฐานที่ผมเล่นเลย ก็คือ Ionian Boot Goredrinker Ward กล่องเก็บ Ward Guardian Angel Sterak's Gage แล้วก็ Death's Dance ก็คือของแค่นี้ก็คือพร้อมเล่นแล้ว สบายๆเลย มันก็ค่อนข้างเก่งอะ่ะ คือลีซินมันเป็นตัวที่แบบ ใช้ skill เล่นมากกว่า auto attack อ่ะ เพราะงั้นเราแบบเข้า fight ออก fight เราฝึกเข้า fight ออก fight มันจะค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่า เอาตัวไปไถแบบ เอาหน้าไปไถให้เราโดน damage ฟรีอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอเทม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับไอเทมก็เสนอแนะกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของ rune ก็จะมี rune สองสายมาแนะนำนะครับ ก็จะมี rune สาย damage กึ่ง tank แล้วก็ rune สาย assassin build นะครับ ซึ่งใครชอบ build ไหนก็เลือกไปใช้กันได้เลย
อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำรายการฟาร์มลีซินให้นิดนึงนะ อันนี้ผมขอใช้โปรแกรมเทนนะ มันจะได้แบบเห็นภาพง่ายๆมากกว่า อ่า เริ่มจาก ฝั่ง Legion ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดอยู่ฝั่ง Legion นะผมแนะนำเลยว่าให้ฟาร์ม red ก่อน ทำไมถึงฟาร์ม red ก่อน เพราะว่าเรามีแชมเปี้ยนสองตัวที่ช่วยเราได้ก็คือ เอ ดี ซี และ Support ในการช่วยตี red buff อันนี้คือจะทำให้เราแบบฟาร์มหลุมแรกได้เร็วมาก เราจะได้แบบมีโอกาสเลือกว่า เราจะฟาร์มหลุมต่ออื่นไหนต่อ หรือว่าเราจะ gank หรือจะอะไร ในกรณีที่ mid lane เป็นแชมเปี้ยนที่รับ gank ได้เก่ง คุณอาจจะฟาร์ม red เสร็จแล้วก็ หลุมที่สองคุณฟาร์ม blue เลยก็ได้ ก็คือไม่ต้องสนใจหลุม raptor กับหลุม golem นะ คือคุณเริ่มไปฟาร์ม blue เลย ฟาร์ม blue เสร็จปุ๊บ ฟาร์มกบ ถ้าเกิดให้ผมคำนวณให้ ถ้าเกิดคุณฟาร์ม red เสร็จ ฟาร์ม blue และฟาร์มกบเนี่ย น่าจะช่วงประมาณสองนาทีสี่สิบวิ ก็คืออีกประมาณ ห้าสิบวิอ่ะ จะมีปูตัวแรกเกิด ในช่วงระหว่างที่คุณรอปูตัวแรกเนี่ย ถ้าคุณเห็นว่าแชมเปี้ยน top lane หรือแชมเปี้ยน mid lane ดันลึก หรือเลือดน้อย และเพื่อนคุณมี ซี ซี ในการรับ gank คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไป gank mid หรือไป gank top โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนแจ้งว่ามี vision อย่างเช่นมี vision ตรงพุ่มนี้ อ่ะผมวงกลมไว้ อ่ะพุ่มนี้มี vision คุณก็เดินอ้อมก็ได้ ถ้าเกิดคุณมี ward คุณก็ safeguard ward ขึ้นไปข้างบนก็ได้ จะได้แบบหลบ vision เขาจะได้ไม่รู้ว่าคุณมา gank แล้วคุณก็เดินอ้อมไปเข้าเลน อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะของ mid lane ถ้าเกิดเขาไม่ได้ ถ้าเกิด mid lane เราไม่ได้แจ้ง คุณก็อาจจะลองเสี่ยงดู ลองเดินอ้อมมาทางนี้เพื่อเข้า mid lane มันก็มีโอกาสที่คุณจะ gank ได้เช่นกัน ยิ่งเพื่อนเป็นตัว set up มี ซี ซี ให้เนี่ย Lee Sin Sonic Wave โดนคือมีโอกาสฆ่าได้สูงมาก ถ้าเกิดฆ่าไม่ได้อย่างน้อยอีกฝ่ายต้องจ่ายแฟนแน่นอน อ่า แล้วถ้าเกิดเป็น timing อย่างนี้ ถ้าเกิดคุณรู้ข้อมูลป่า jungle เขาณตอนนี้ที่คุณ gank ไปแล้ว อย่างเช่นคุณ gank แล้วคุณเห็นโอเค jungle เข้าโผล่เลนล่าง หรือ vision ที่เลนล่างเห็น jungle คุณก็มารอฟาร์มกบตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยฟาร์มโอเคฟาร์มตัวนี้ก็ได้ ฟาร์มเต่าไอ้ตรงแม่น้ำเนี่ยนะ ผมอาจจะใช้คำพูดผิดแต่ผมขอเรียกว่ากบแล้วกันนะ ก็คือฟาร์มตรงนี้ก็ได้ ทีนี้คุณก็เลือกว่าคุณอยากจะกลับไปฟาร์มแบบ full farm ต่อไหม หรือคุณอยากจะรอ gank ต่อ ในกรณีที่คุณ gank top lane ได้แล้ว top lane เขาเป็น teleport แล้ว wave ยังดันอยู่ เพราะ teleport ปัจจุบันเนี่ยคือมัน tele ไม่ได้แล้วถ้าไม่สิบสี่นาทีก็คือมัน tele ลง minion ไม่ได้ เขาก็จะ tele tele ลงป้อม ซึ่งมันจะทำให้การ gank ซ้ำเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะงั้นผมแนะนำว่าเราหลังจากที่ gank เสร็จแล้วอะฟาร์มกบตรงแม่น้ำนี่เสร็จแล้วนะ แนะนำให้ไปทำ full clear แล้วกลับบ้าน reset มาลายนี้ก็ได้ฟาร์มหมา จากนั้นคุณก็ไปฟาร์ม raptor แล้วก็ไปฟาร์ม golem ถ้ามีโอกาสคุณก็ gank ล่างต่อก่อน reset หนึ่งครั้งก็ได้ มาเรียก spell ให้เพื่อนทำให้ฝ่ายเสีย spell เพื่อนจะได้เล่นง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะ หรือถ้าเกิดคุณแบบโอเคเลนล่างเราดันเลนล่างเรากลับบ้านพร้อมกันคุณก็ warp กลับบ้านได้เลย ในกรณีนี้นะ แล้วก็คุณเป็น jungle อ่ะ คุณพยายามมอง map บ่อยๆนะ อย่างเช่นเวลาถ้าเกิดแบบมีแชมเปี้ยนที่เล่นสายเดียวกับเรา ต้องการ gank ต้นเกมเหมือนเราอย่างเช่นเจโฟอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาจะมา gank กลางแล้วคุณกำลังฟาร์มหลุม raptor อยู่อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนโดนอยู่ตรงเนี้ย ผมแนะนำว่าเลิกฟาร์มก่อนนะไปช่วยเพื่อนก่อน เพราะว่า เวลาเราไปช่วยเพื่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ kill และเพื่อนรอดด้วย ก็คือมันห้าสิบห้าสิบ คุณต้องอ่านเกมเอง ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเพื่อนคุณจ่ายแฟดไปแล้วไม่มีแฟดคือยังไงก็ไม่รอด คุณก็อาจจะเริ่มฟาร์มเลยก็ได้ แล้วก็ดู wave ด้วยว่า mid lane ทีมเขาอ่ะดัน wave มาหรือเปล่า ถ้า mid lane เขาดัน wave มา คุณก็ไปรับ wave ให้เพื่อนก่อน wave จะได้ไม่เสียฟรี หลังจากรับ wave เสร็จคุณค่อยกลับมาฟาร์มก็ได้ อย่างนี้โอเค นี่ก็เป็นพื้นฐานของฝั่ง Legion นะ ต่อไปเป็นฝั่ง Hellborn ผมก็แนะนำเช่นกัน แนะนำให้ฟาร์ม blue ก่อน อันดับหนึ่งคือ blue buff เลย ก็เหตุผลเดียวกันนะให้ เอ ดี ซี กับ support ช่วย แต่ในเรื่องของฝั่ง blue เนี่ย ผมแนะนำให้ลีซินอ่ะ full clear lane ล่างไปเลย ก็คือหลังจากฟาร์ม blue เสร็จเนี่ย ฟาร์มกบต่อเลย แล้วก็ฟาร์มหมา แล้วคุณค่อยเลือกว่าคุณจะทำอะไร แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ ฟาร์มฝั่งหลุมนี้เสร็จแล้วปุ๊บ คุณมาฟาร์ม red เลย คือลีซินอะถ้าเกิดเราเริ่มที่ฝั่งล่างอะก็คือผมเนี่ยมันเลือดเยอะ ทำให้คุณแบบฟาร์มช้ากว่าฝั่งที่อยู่เลนล่างก็คือเราจะมี red buff ช่วยเผา แต่ว่าพอเราฟาร์ม blue เนี่ยเราไม่มี red buff ช่วยเผา มันก็จะสร้างความเสียหายกับสัตว์ป่าได้น้อยหน่อย ผมแนะนำให้ฟาร์ม red เสร็จ คือจังหวะที่คุณฟาร์ม red เสร็จเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยู่ฝั่งของ Hellborn นะ ช่วงตอนเนี้ยที่คุณฟาร์มเสร็จตรงเนี้ย น่าจะใช้เวลาประมาณสามนาที สามนาทีสิบ ผมว่าประมาณนี้ ถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นมือใหม่น่าจะใช้เวลาประมาณนี้ ถ้าเกิดคนที่แบบเล่นเป็นๆแล้วก็อาจจะใช้เวลาเร็วกว่านี้ก็ได้ โดยการจ่าย smite เร็วอย่างนี้นะ ก็คือถ้าเกิดฟาร์ม ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย คุณต้องอ่านแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามด้วยว่าป่าเขาเริ่มอะไร ถ้าป่าเขาเริ่ม red มีโอกาสที่คุณจะมาเจอกับเขาที่ตรงเนี้ยสูงมาก แล้วถ้าเกิดแชมเปี้ยนของคุณมีเลือดน้อยหรือว่าเป็นตัวแพ้ทางอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้คุณทิ้งตรงนี้ไปเลย แล้วก็เริ่มฟาร์ม raptor และ golem แทน ก็จะได้เลเวลสี่เหมือนกัน แล้วก็ warp กลับบ้านหรือคุณอาจจะไปแวะทักทาย top lane นิดนึงอะ top ทักทายทักทายแบบแท็กมือโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณแบบ คิดสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกนิดนึงก็คือคุณรู้ว่าป่าเขาเริ่มล่างแล้วเขาจะมาจบบนเหมือนกัน เขาอาจจะ gank บน คุณก็นี่เลยคุมนี้ ผมแนะนำเลยคุมนี้ มายืนรอไว้เลยตอน warp อ่ะ คุณมา warp ฟาร์มเสร็จปุ๊บมายืนรอ warp ตรงนี้เลย กด warp กลับบ้าน ถ้าเกิดป่าเข้ามาคุณก็ cancel warp แล้วก็ไปช่วยเพื่อนแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาคุณก็ติ๊กเพื่อนว่าฉันกลับอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาหน่อย เขาจะได้ระวังตัวมากขึ้นแล้วคุณก็กลับบ้านไป refresh แล้วก็รอ timing ก็ปกติเหมือนแชมเปี้ยนทั่วไปแล้วตอนนี้ก็คือคุณจะฟาร์มหลุมไหนก็แล้วแต่คุณจะ gank จะอะไร แต่ว่าลีซินก็พยายาม gank หน่อยนะต้นเกมอ่ะ เพราะถ้าเกิดลีซินไม่ได้ต้นเกมเนี่ย ผมว่าช่วงกลางเกมมันจะไม่เก่งมากเท่าที่ควร แต่ก็เก่งแหละ แต่ไม่ได้เก่งเหมือนลีซินปกติอ่ะลีซินปกติคือต้นเกมอย่างน้อยต้องมีหนึ่ง kill หรือสอง kill นะ ถ้าไม่งั้นไปช่วงกลางเกมคุณก็เป็นแค่ตัวเสิร์ฟอะถ้าเกิดไม่ได้เจอแบบหนึ่งหนึ่งกับแชมเปี้ยนบางๆอย่าง เอ ดี ซี อย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ โอเค ผมก็อธิบายพื้นฐานไว้แค่นี้นะ ส่วนในเรื่องการเก็บมังกร การเก็บ Rift Herald หรือ line up เดินเดิน การเดินป่า การเดิน invade ความคิดต่างๆเนี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้สำหรับคนที่แบบอยากได้มุมมอง jungle ของผมนะ อันแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะ line up นี้อาจจะไม่ถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อาจคุณอาจจะมี line farm ที่ดีกว่าผมก็ได้ อันนั้นคุณก็ใช้ line farm ของคุณไป แต่สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้ใช้ line farm ผมมันจะง่ายกว่าก็คือ basic ของ jungle คุณจะได้แบบโดนเพื่อนในทีมด่าน้อยลง อะไรอย่างนี้ มันก็ช่วยคุณได้แหละ โอเค ผมก็จบการแนะนำการ line farm ของลีซินไว้แค่นี้นะ ถ้ามีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมสอบถามถามผมในเม้นต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ผมรู้นะ ผมจะตอบให้ ถ้าผมไม่รู้ ผมก็จะลองไปถามเพื่อนๆผมที่รู้ให้ ถ้าเกิดเขาไม่รู้ผมก็จะบอกไป บอกไปตรงๆว่าผมไม่รู้ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ละกัน ถ้าเกิดผมไม่รู้นะ โอเค line farm ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ไปดู ไลน์ ไปดูไฮไลท์ที่ผมทำไว้นิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาไฮไลท์ให้ดู คุณจะได้แบบใช้เป็นแนวทางในการฟาร์มในการ gank แล้วกันนะ โอเค ขอบคุณมากครับ
Red team double kill.
Blue team double kill. Blue team triple kill. Blue team quadra kill.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกด์แชมเปี้ยนลีซิน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ